ดีครับทุกท่านครับไส้เดือนบุญรักฟาร์มโดยบุญรักของมิ่งครับ ตื่นเช้าวันนี้อากาศสดใสครับท่าน เดี๋ยวท่านดูบรรยากาศ เห็นไหมครับ สดใสจริงๆเป็นวันคล้ายวันเกิดด้วยนะครับยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ สองสี่เก้าแปดนะครับคือวันเกิดพศเกิด วันนี้ก็ตรงกับยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบเก้าปีเต็มแล้ว อยู่มาได้ยังไงก็ไม่รู้เนาะ แต่หลายท่านก็อยู่เป็นแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยปีก็มีนะครับเนาะก็แล้วแต่ ผมก็ยัง ไปได้มาได้ยังแข็งแรงนะเพื่อนฝูงหลายคนที่เกษียณด้วยกัน ก็มีความสุขนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ส่งกำลังใจ คำอวยพรมาตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดแล้วครับเนาะ ก็ เป็นความสุข ที่เรา ได้รู้จักกันนะครับ ทุกท่านที่อวยพรมาทั้งสนิทชิดคุ้น ทั้งเจอหน้าเจอตาทั้งเพื่อนร่วมงานทั้ง น้องๆที่เคยทำงานร่วมกันมาและหลายท่านก็ยังไม่เคยเห็นหน้ากัน เรารู้จักกันทางโซ โซเชียลบอกเขาเรียกเนาะ ทาง เฟซบุ๊ก บ้างทาง ไลน์ บ้างทาง อินสตาแกรม บ้างโอ้โหมากมาย นั่นคือความผูกพันนะครับ เราก็ รู้จักกันเนาะ ก็ถือว่าเป็นความสุขที่ได้รู้จักกัน ก็ยังทำงานอยู่นะครับ ก็ยังรกๆเนี่ยยิ่งมีใบก้ามปูเข้ามาเนี่ยยิ่งรกหนักเลย ไม่มีที่เก็บครับอยู่รถก็เต็มอึ้งตึงเลยเนี่ยเห็นไหม ช่างมันเถอะเนาะ รกๆอย่างนี้แหละเนาะ คำนี้ก็ กินข้าวกินน้ำกับ ครอบครัวนะครับ แม่บ้านก็ยังไม่เกษียณ ยังเป็นผู้อำนวยการอยู่โรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูลลูกสาวสองคน นะเย็นๆนี้ก็จะได้เจอหน้าเจอตาพร้อมตากันพร้อมหน้าพร้อมตา นะครับก็เจอกันอยู่ ทุกวันนะครับทั้งลูกทั้งแม่ทั้งพ่อ แต่ก็อาจจะไม่ได้ขึ้นสื่อมากมายนักนะเพราะต่างคนต่างทำงาน ก็จะขึ้นแต่คนนี้แหละนะพอวอทุกมือทุกมือเลย หลายท่านก็น่าจะเบื่อแล้วล่ะเนาะ ท่านเบื่อก็กดผ่านไปกดข้ามไปก็แล้วกันแต่ไทยว่าถ้ามันมีประโยชน์อยู่ดีอยู่ก็ว่ากันไปนะครับเนาะ ชีวิตมันก็แค่นี้แหละมันไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้หรอก ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้กำลังใจ ที่ส่งแรงใจกำลังใจมา อยู่กันไปครับอยู่กันไปขอบพระคุณมากครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า สวัสดีครับ